หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเกมนี้สามารถแลก True Money นะคะเอามาเติมเกมได้จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะตอนนี้เพชรพี่เกดเหลืออยู่สิบหกเพชรนะคะเกมนี้มีชื่อว่าไพ่แคงหันษานะคะให้เราเข้ามาที่หน้าเกมนะคะขวามือบนสุดค่ะให้กดคำว่า Free Coin นะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ผูกโค้ดนะคะให้ผูกโค้ดตัวนี้ลงไปนะคะเพื่อลุ้นรับฟรีสามร้อย coin นะคะเอาไว้แลกของนะคะหลังจากนั้นก็ให้น้องๆกดคำว่าแลกเลยค่ะแล้วก็กดตรงที่แลกบัตร True Money ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เลือกจำนวนบัตร
หลัง
True Money ที่เราต้องการจะแลกได้เลยค่ะหลังจากที่แลกเสร็จนะคะให้เรารอทำการ หนึ่งถึงสาม วันนะคะหลังจากที่เรารอทำการนะคะให้เรากดเข้ามาที่บันทึกหลังจากที่เราได้รหัส
ค่ะ
True Money มาแล้วนะคะให้เรากดคัดลอกค่ะหลังจากนั้นให้เราเข้าไปใน Google นะคะหน้าเติมเกมเลือกเกมที่เราอยากจะเติมเลยค่ะหลังจากนั้นก็ให้กดตรงคำว่า True Money ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้น้องๆกดวางรหัส True Money นะคะที่เราคัดลอกมาลงไปที่หน้าเติมเกมเลยค่ะแล้วก็กดยืนยันจ้าหลังจากนั้นก็ให้เราไปเช็คเพชรที่หน้าเกมเราได้เลยค่ะเพชรเข้าแล้วนะคะทุกคนหลังจากนั้นก็อย่าลืมไปรับเพิ่มที่โบนัสเติมเงินด้วยนะคะหลังจากที่ได้เพชรแล้วก็ไปสุ่มของกันเลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะก็รีบๆดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูนะคะหรือถ้าน้องๆคนไหนที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะก็อย่าลืมใส่โค้ดตัวนี้เพื่อลุ้นรับฟรีสามร้อย
ค่ะ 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 คะ
coin ด้วยนะคะอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ